รีบทำรีบทำ หิวข้าวแล้ว ถอนปอกออกแล้วใบมันก็เอาไป ทิ้งไว้ทำปุ๋ยนะคะ มีคนถามว่าใบมันกินไม่ได้ไหม มันกินได้อยู่แต่ว่ามันไม่อ่อนนะเนาะ มันไม่อ่อน อีกอย่างหนึ่งของเราเองอะเนาะ จะกินทำไมแต่ถ้าซื้อก็ไม่แน่นะ ไม่เห็นต้นไหนว่าเมื่อกี้มันออกดอกอยู่ต้นหนึ่ง มันออกดอกอยู่ต้นหนึ่งไม่รู้ต้นไหน อากาศเย็นสบาย ถอดเสื้อ <laughs> ถอดเสื้อไอ้นั่นออก เสื้อกันหนาว อยู่ในแดดมันร้อน อืม อย่างนี้แหละเพื่อนๆยาย ชีวิตประจำวัน เข้าสวน เหนื่อยๆก็นู่นไปนอนพักตรงนู้น โชคดีที่ว่า อินเทอร์เน็ตมาถึงนี่นะ ยายก็ เวลาไปพักอะไปตอบคอมเมนต์ FC เออ ตอบไปตอบมาบางทีก็เห็นเห็นคอมเมนต์ไหนแบบ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คำถามหรืออะไรแปลกๆก็เอามาทำคอนเทนต์ เอามา เอามาต่อยอดเอามาเล่าให้ฟังเออ วันนั้นตอนนี้ยายอะไรนะเขียนเขียน <laughs> เขียนอะไรนะ เขียนแบบว่า สมัยก่อนเจอกันได้ยังไงอะไรอย่างงี้นะเออเขียนไปก็ บางคนก็มีคำถามมาเนาะ บางทีก็เขียนมันยาวเนาะ แต่ว่าบางทีก็เขียนไว้มันก็อยู่อย่างนั้นมันไม่เยอะเหมือนคลิปเนาะคลิปพูดไปมันก็หลายอย่างมันก็บางคนเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้ฟังหมดทุกทุกคลิปอะนะอืม อย่างเรื่องที่ยายเล่าเล่าเอ้ยเขียนเขียนไปน่ะเขียนเขียนไปยายก็ เล่าให้ฟังหมดแล้วแหละ มีแดดเปิดแดด เล่าให้ฟังนานแล้วเนาะที่เจอแฟนได้ยังไง อะไรอย่างนี้ มายังไงอะไรอย่างเงี้ยเล่าหมดแล้ว เออเจอแฟน เจอแฟนยายก็บอกแล้วเนาะมีคนแนะนำให้ให้รู้จัก เขาแนะนำอย่างเดียวนะ คนที่แนะนำก็ไม่ได้รู้จักกับยายนะแม่เขารู้จักกับยาย แล้วเขาก็แนะนำให้ยายรู้จักแค่ให้เรามาเจอกันเฉยๆแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไร นี่ยายก็ไป <laughs> ไปใช้ภาษาอุ้ย อุ้ยตัด ไปใช้ภาษามือภาษาใบสื่อสารกันเออ เพราะยายบอกว่าภาษามือภาษาใบ สื่อสารกันจะรู้เรื่องได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแฟนยายเขาก็มีเอ่อ หนังสือเนาะ โอ้นี่อันนี้ออกดอกนี่ มีหนังสือไทยนะสมัยก่อนไม่มีแกไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตไม่รู้จักมือถืออะไรเนาะแต่ก่อนมือมือถือก็แพงเนาะ แกใช้อินเทอร์เน็ต ไปใช้หนังสือน่ะหนังสือเปิดดูไทยเยอรมันไทย เยอรมไทยเขาว่าอย่างนี้เยอรมันเขาว่ายังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาจะเขียนภาษาไทยจะเขียนเป็นอังกฤษนะสมมติว่ากินข้าวอย่างนี้เขาก็จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ เอ่อภาษาเยอรมันเขาเรียกว่าอันนี้เรามาแปลไทยกินข้าวคำว่ากินข้าวแต่ว่าเขาจะเขียนเป็นตัว จี ตัวอะไรอะไรเงี้ยเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาเยอรมันหรือภาษาอังกฤษก็แล้วแต่เนาะเออแกก็มาอ่านว่ากินข้าวอะไรเงี้ยเออยายก็เข้าใจใช่ไหมล่ะแต่ว่ากินข้าวไม่มีหรอกไอ้แบบไอ้คำแบบไปไหนอาบน้ำกินข้าวเราทำอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้เนาะเออไปไหนอะไรเงี้ยเราก็เออแกก็มาสะกดอ๋อภาษาเยอรมันไปไหนบ้างเงี้ยเขาแกก็มาดูอ๋อไปไหนอย่างเงี้ยเออเราก็เข้าใจแต่ว่าไอ้คำที่ลึกๆเออ นั่นแหละคำที่ลึกๆที่ว่า สื่อสารกันได้ยังไงก็ลึกๆก็แกก็เหมือนกับว่าแกชอบยายแกจะให้เอ่อ ยายพามาบ้านมาเอาพาสปอร์ตมาเอาเอกสารไปทำพาสปอร์ตอะไรอย่างนี้เฮ้ยลมนี่ไม่ไม่กำลังถึงด้ายถึงเข็ม <laughs> กำลังถึงด้ายถึงเข็มลม เออแกบอกชอบยายนะพายายเออจะพายายมา เออ ให้ยายพามาหรือจะพายายมาก็ไม่รู้มาเอาเอกสารไป มาเอาเอกสารไปทำวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะเอออันคำนี้ยายก็ไม่รู้เรื่องหรอกแกก็ ไป ไปให้คนช่วยแปลให้เนาะผู้หญิงไทยที่ว่าเขาได้สามีฝรั่งเขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยแฟนยายก็จะ ไปถามเขาว่าพูดภาษา อังกฤษได้ไหมเข้าใจไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าได้อะไรเงี้ยเขาก็ มาแปลให้ยายเพื่อ คนไทยนะบอกอ่านี่เอ่อเขาชอบเธอนะเขาบอกว่าให้ ให้เธอพาไปบ้านไปเอาเอกสารอะไรเงี้ย หรือว่าให้ยายกลับบ้านหรือว่าอะไรยังไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ให้เธอเออให้เธอพาไปบ้านนั่นแหละเนาะยายถึงได้ ทีนี้แกก็เลยเอ่อพายายมา มาที่อะไรนะ เยาวราชบ่ฮะแต่แรกยายรู้แต่ไชน่าทาวน์ไชน่าทาวน์มาจากเกาะช้างตอนเรารู้ทำความรู้จักกันอยู่ที่เกาะช้างนะเออ เขาแนะนำแกเขาแนะนำให้รู้จักและแฟนยายก็พายายไปเกาะช้างสองเดือนเอ้ยสองอาทิตย์เอ้ย นั่นแหละก็สองอาทิตย์ก็ กลับมา มาที่ไชน่าทาวน์นะตอนแรกยายรู้แต่ใจนะชัยไชน่าทาวน์นั่นแหละไม่รู้อะไรหรอกแต่พอยายมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟัง เอฟ ซี ก็เลยบอกว่าเยาวราชเออเพิ่งรู้แหละว่าเยาวราชน่ะนะ ทีนี้เยาวราชก็แฟนยายก็เลยโทรหาน้อง โทรหาน้อง ไม่แน่ใจเลยว่ายังไงวะโทรโทรหาน้อง ทีนี้น้องก็มามารับ ก่อนที่ก่อนที่จะน้องมารับก็ไปทำคิดว่าเออไปทำพาสปอร์ตก่อนคิดว่านะ แถวแถว อะไรอะแถวไหนวะ แถวแถวที่น้องอยู่นั่นแหละคิดว่านะแถวแถวนั่นแหละ ไปทำพาสปอร์ตทิ้งไว้ก็ ไปทำพาสปอร์ตทิ้งไว้ก็ น้องรับไป มารับไปเอ่อ ไปบ้าน นั่นแหละ เนาะ นี่แหละเรื่องราวมันก็ประมาณนี้แหละ มันก็มันก็ ไปเองได้โดยอัตโนมัติแหละ แต่สมัยเดี๋ยวนี้ ถ้ารู้ว่าเดี๋ยวนี้นะ มีมิจฉาชีพมีฝรั่งหลอกมีอะไรมีเหมือนในในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้นะยายก็ไม่ค่อยกล้าหรอกเนาะ แต่ก่อนยายไปตามน้ำ ยายเป็นคนง่ายๆเฉยๆไม่ได้คิดอะไรมาก ไปตามไปตามดวงเลย แต่ก็ถือว่าโชคดีของเราเนาะมันก็ ถือว่าโชคดีของยาย ทุกวันนี้แฟนทุกวันนี้แฟนยายจะถามอยู่ประจำเลย ที่ว่าที่ว่ามาถึงมาถึงก็มาไอ้แกแกตัดหญ้านะสมัยวันนั้นปกติแกก็จะเลี้ยงแกะทุกปีพอดีปีนั้นปีนั้นแกไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงเยอะด้วยนะหลายตัว ทีนี้ปีนั้นแกไม่ได้เลี้ยงว่าว่ามัวแต่ยุ่งมัวแต่ทำ มัวแต่ทำเออ เสียงอะไรอะ มัวแต่ทำเออ มัวแต่เดินเรื่องวีซ่าให้ยายแกก็เลยไม่ได้เลี้ยงแกะเนาะไม่ได้เลี้ยงแกะทีนี้หญ้ามันก็ขึ้นสูงเนาะ ประมาณเดือนพฤษภาแหละยายมา ทีนี้ หญ้ามันขึ้นสูงแกก็ตัดหญ้าใช่ไหมล่ะตัดหญ้าแล้วทีนี้ก็แกก็ พอยายมาถึงวันแรกยายก็ มาช่วยแกกลับหญ้าตากแห้งอะนะเออที่เห็น ภาพที่ยายเอ่อ ลงให้ดูนะในภาพ นั่นแหละ ทีนี้ พอเขากลับไปเมืองไทยหรือว่ายังไงไม่รู้ยายจำไม่ได้แต่แกจะพูดอยู่เสมอว่าแกจะพูดอยู่เสมอว่าคิดยังไงเขาบอกมาถึงมาถึงวันแรกก็มาทำงานให้มาทำแบบนี้นะคิดยังไงแกถามคือแกถามความรู้สึกของยายไงเออว่าเอ๊ะแทนที่ ได้ ได้ผัวฝรั่งมาอยู่กินหรูอยู่แพงอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะยายก็ไม่รู้เนาะอืม ถามยายว่าคิดยังไงสงแกแกสงสัยแกคิดว่ายายโอ้คิดมากคิดหนักแล้วมาถึงก็ให้มาทำงานแบบนี้ยายคิดว่านะแกน่าจะคิดแบบนั้นนะเออ แต่ยายพูดแกถามแกถามตอนยาย พูดเป็นแล้วนะตอนยาย เริ่มรู้ภาษาแล้วแกถามว่าคิดยังไงมาวันแรกแล้วก็มาทำมาทำงานแบบนี้คิดยังไง ยายก็เลยบอกว่า ยายไม่ได้คิดอะไรเลย คือจริงๆ ยายไม่ได้คิดอะไร เออ มาถึงก็เราไม่ได้รู้เรื่อง เราไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนนะว่า เออ ฝรั่งเขาอยู่ยังไง เขากินยังไง เขาไม่ได้กินข้าวแบบเรา เราไม่รู้เรื่องอะเนาะ เออ มาถึงก็ เออ ทำแบบนี้ก็ไม่ ไม่เห็นเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ไม่ได้คิดอะไรเลย แต่ฝรั่ง แฟน แฟนยายเขาคิดในใจน่ะ คิดในใจว่า โอ้ย ยายคงคิดมากแล้วแหละ มาถึงก็ให้มาทำ ทำสวนอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แต่ว่า แต่ว่าก่อน ก่อนจะมานั่นน่ะ เออ เออ แม่ แม่ยายเขาถามแล้วแหละ เขาให้น้องเขยถาม ถามแกว่า เออ พายายมานี่ให้ยายมาทำอะไร แกก็บอกว่า มาช่วยนี่แหละ มา มาเนี่ยเนี่ย เนี่ย มา มาช่วยทำสวน มาช่วยอย่างนี้แหละ เนี่ยแหละ ไม่ใช่ว่าทำสวนแบบใหญ่โตอะไรนะ เออ มาเป็นแม่บ้านนั่นแหละ เออ แกก็บอกตามความจริง น้องเขยเป็นคนถามให้นะ แม่ยายเป็นคนถาม น้องเขยเป็นคนแปล นั่นแหละ เรื่องราวก็มาอย่างเงี้ย มีคนถามว่า เออ ได้เรียนไหม ยายคือเคยเล่าแล้วเนาะเพื่อนๆ เราไปบางคนก็ดูไม่จบเลย แต่ก็เลยเขียนไว้แบบ แบบเป็น <laughs> เป็นช็อต เป็นช็อต แต่ก็มีคำถามมา ถ้าคนถามมายายก็เออ ได้ ได้ไปเล่าต่ออีกอะเนาะ เออ ได้ไปรอต่อ <laughs> เรียน เรียน เรียนหลังเพื่อน สอบก่อนเพื่อน โอ้ย เก่งไหมล่ะ ยายตา <laughs> ระดับไหน <laughs> เอา คุยหมด <laughs> คุยหมดแล้ว ทำงานยังไม่เสร็จเลย อืม <laughs> นึกถึงได้นะ ไป ไปนั่งเวลานั่งพักผ่อนบางทีเราไปอ่านคอมเมนต์ เราก็ไปเจอคอมเมนต์อะไร เราก็เอามาเล่าต่ออย่างเงี้ยนะ ต่อยอด สงสัยอะไรก็ถามมายายก็ไปเล่าต่อ ยายเป็นคนชอบตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ โอ้ย ใครถาม เออ ใครพิมพ์อะไรถามมายายตอบหมดแหละเพื่อนๆ ถ้าตอบได้ยายก็ตอบหมดแหละ เห็นไหม ไม่ได้ปิดบังอะไรแล้ว ตอบบางทีนะเพื่อนๆ ตีหนึ่งตีสองตีสามยายก็ยังนั่งตอบคอมเมนต์อยู่เลย แต่ว่าเสียดายที่มันให้ตอบได้ไม่เยอะ ถ้าเราตอบติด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 กัน เออ เฟซเขาจะ เขาจะปิดกั้น ไม่ให้เราตอบต่อนะ เออ ไป เราเราจบแล้วก็พอนะ เดี๋ยวทำงานก่อน เดี๋ยวคิด เดี๋ยวคิดได้ใหม่ แล้วก็มาทำงานด้วย ช่วงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ทำงานด้วยเล่าด้วย ช่วงนี้ อุ้ย ดูดิ ว้าว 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 สวยมากเลย สวยมากเลย อู้ เมื่อกี้ให้เพื่อนไปตั้งเยอะ ว้ายแชะสวยไหม ถ่ายให้หน่อย ไปทำโปรไฟล์ไปแค่นี้แหละคลิปนี้ อันนี้จริงๆ คุยยาวก็เลยเอาเป็นคลิปหนึ่งไปเลยคุยยาว <laughs> คุยติดใจ เอ้ย บ่ายจะบ่ายโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงไปบ๊ายบาย